เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งตกลงคูน้ำริมถนนสายเอเชียที่ตำบลหันตราอำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก่อนเวลา 7 นาฬิกาเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2567 โดยเป็นรถยี่ห้อฮอนด้าซิตี้ทะเบียนก 3797 ซึ่งเจ้าของรถเป็นนางสาวอุสา นามสกุลขอสงวน อายุ 27 ปีตามข้อมูลจากที่ตำรวจรายงาน เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืนทำให้รถเสียหลัก และตกลงน้ำจมอยู่ที่นั้นตลอดคืน ซึ่งเมื่อเช้าวันที่ 8 เมษายน 2567 เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเกี่ยวกับเหตุการณ์และได้มีการรับมือเร่งดำเนินการในการช่วยเหลือนางสาวอุสา ซึ่งตกอยู่ในรถนับรอยหลับในจนอนเสียหลักตกลงน้ำในสภาพที่มืดมิด และมีต้นหญ้าสูงปกคลุมทำให้มองเห็นได้ยากต่อมาเมื่อได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือทำให้เจ้าหน้าที่ต้องลงน้ำอีกครั้ง เพื่อช่วยเหลือนางสาวอุสาออกมาจากยานพาหนะอย่างปลอดภัย นายวิทวิทย์อาจหารอายุ 19 ปีเจ้าหน้าที่สมาคมอยุธยารวมใจได้เผยว่ามีการตรวจสอบเครื่องมือยี่งอกระจกรถเพื่อทำให้กระจกแตกเพื่อช่วยให้เข้าถึงนางสาวอุสาซึ่งอยู่ในรถเก๋งที่จมอยู่ในน้ำอย่างปลอดภัย นายวิทวิทย์กล่าวอีกว่าเขาได้เห็นรถเก๋งเสียหลักลงน้ำในคูน้ำและได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจึงทำการตรวจสอบและช่วยเหลือนางสาวอุสาออกมาจากยานพาหนะโดยปลอดภัย นายวิทวิทย์เพิ่มเติมว่านางสาวอุสาได้ถูกนำส่งโรงพยาบาลราชธานีเพื่อรักษาการบาดเจ็บ ที่ได้รับโดยที่สภาพรถเก๋งเสียหลักและมีการเจาะกระจกเพื่อช่วยให้เข้าถึงนางสาวได้ทันที ในขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เริ่มการสอบสวนเพื่อหาสาเหตุ และตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้เพื่อให้มีความเข้าใจที่แท้จริงเกี่ยวกับสาเหตุของอุบัติเหตุนี้และป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำอีกในอนาคต ในการนี้ทางตำรวจได้ขอขอบคุณความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่สมาคมอยุธยารวมใจและประชาชนทั่วไปที่ได้ช่วยเหลือในการสอบสวนและช่วยเหลือผู้เสียหลักในเหตุการณ์นี้อย่างหนุนเนื่อง